ตอนที่สามสิบเก้า โอวาทอย่างง่ายๆ บัดนี้ฉันเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนาแล้ว เช้าตรู่ไปบิณฑบาตในกรุงโกสัมพี แวะบ้านนี้ไปบ้านนั้น จนได้อาหารพอเยียวยา อันที่จริงสาตะเคียนยินดีอยากจะจัดอาหารส่ง จะได้ไม่ต้องเดินบิณฑบาตให้ลำบาก เช้าวันหนึ่ง ฉันยืนคอยรับบิณฑบาตอยู่ที่หน้าบ้านสาตะเคียน เพื่อปฏิบัติตามคำแนะนำของภิกษุณีที่เจริญพรรษา ต้องการจะให้ฉันหัดอดทน ขณะนั้นสาตะเคียนโผล่ออกมาตรงประตูใหญ่ มองเห็นฉันแล้วก็ชะงัก แล้วหลบหน้ามีอาการเศร้าๆ สักครู่หนึ่ง คนใช้ดูแลบ้านออกมามีอาการร้องไห้ และขอร้องว่าจะส่งเครื่องอาหารการบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการทุกวันไปยังสำนัก ไม่ต้องลำบากมาทุกเช้า แต่ฉันปฏิเสธ บอกว่าจะต้องทำตามวัดปฏิบัติที่มีพุทธานุญาตไว้ เมื่อฉันกลับจากบิณฑบาตและเสร็จกิจเรียบร้อยแล้ว ก็ศึกษาพระธรรมวินัยณสำนักภิกษุณีผู้แก่พรรษา ถึงเวลาเย็นในที่ประชุมสงฆ์ฉันไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า หรือบางคราวก็ไปฟังพระสาวก เช่นพระสารีบุตรหรือพระอานนท์เป็นผู้แสดง เมื่อเสร็จการฟังธรรมแล้ว โดยปกติพวกภิกษุณีไปชุมนุมณธรรมสภา สนทนาธรรมกันตามอัธยาศัย ความเป็นไปที่ได้อบรมตนในที่แจ้ง อากาศปลอดโปร่ง ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ และสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดก็ด้วยเรื่องธรรมเป็นเหตุ ให้ไม่ได้มีโอกาสคิดถึงเรื่องความทุกข์โทมนัสที่มีอยู่ หรือนึกคิดเรื่องที่ไม่มีสาระ ซึ่งในที่นั้นเรียกว่า วิสภาคารมณ์ เป็นอันว่าได้เผยอตนชำระมลทินความขุ่นมัวในดวงจิตให้เบาบางลง กระทำให้กำลังใจกล้าแข็ง ต้านทานเครื่องเศร้าหมองอึดอัดได้อย่างประหลาด รู้สึกได้รับชีวิตใหม่ อันเป็นชีวิตที่กอบด้วยสารติสุขปลอดโปร่งจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เพียงสองสามสัปดาห์ฉันไม่เคยพบอารมณ์ประณีตเห็นปานนี้ ครั้นเข้าฤดูฝนที่อาศัยของภิกษุณี ซึ่งพระเจ้าอุเทนโปรดให้สร้างก็เสร็จเรียบร้อย มีห้องกลางกว้างขวางเป็นที่ประชุม และมีห้องน้อยเฉพาะภิกษุณีอาศัยตามลำพังรูปละห้อง สามีฉันและเศรษฐีหลายคนที่ในกรุง ซึ่งเป็นญาติเกี่ยวข้อง หรืออุปถากแห่งภิกษุณี นำเอาพรมเจียมและข้าวของบางอย่างที่ควรอุปโภคและบริโภคมาถวาย เป็นอันว่าไม่ขาดแคลนในอดิเรกลาภเหล่านี้ แต่ไม่ถึงกับฟุ่มเฟือย ระยะเวลาที่จำพรรษาอยู่นี้ได้ล่วงไปราบรื่นตามควรแก่อัตภาพ มีปกติคือบำเพ็ญภาวนาหรือสนทนาไต่ถามข้ออรรถธรรม ตกเพลาเย็นถ้าอากาศโปร่งก็พากันไปฟังธรรม ที่พระพุทธเจ้าและบางทีก็มีสาวกมาแสดงในที่ประชุมของเรา ครั้นสิ้นฤดูฝนต้นไม้ในป่าซึ่งเป็นที่ประทับสำราญแห่งพระพุทธเจ้ากำลังแตกดอกออกช่อละออตา พระภิกษุภิกษุณีซึ่งจำพรรษาอยู่ในเสนาสนะของตน ต่างก็มาชุมนุมกันในที่แจ้ง ได้ข่าวอันควรจะอาลัยว่าพระศาสดาเตรียมจะเสด็จจาริกไปยังแคว้นแดนตะวันออก จริงอยู่ไม่มีใครจะนึกหวังว่าพระองค์คงเสด็จประทับอยู่จังหวัดโกสัมพีตลอดไป และเราก็ไม่บังควรจะเกิดความเสียใจเพราะเหตุนี้ ด้วยประการฉะนี้ ตกเวลาบ่ายนี้พวกเราพากันไปสู่เทวาลัยพระกฤษเพื่อฟังพระปัจฉิมเทศนาในระยะนี้ ซึ่งบางทีจะนานอีกหลายปีกว่าจะได้ฟังใหม่และทั้งเพื่อจะส่งเสด็จด้วย พระศาสดาเสด็จจากพระคันธกุฏิมาประทับยืนอยู่บนขั้นบันไดเทวสถาน ตรัสเทศนาถึงความไม่คงที่แห่งบรรดาสิ่งที่มีความเกิด ตรัสถึงความดับไปแห่งสิ่งทั้งปวงที่ธรรมชาติปรุงแต่งขึ้น ตรัสถึงลักษณะความล่วงไปเรื่อยเป็นกระแสน้ำแห่งบรรดารูปและนาม สรรพสังขารธรรมล้วนเป็นของไม่คงที่ เลือกเอาอย่างใจไม่ได้ทั้งนั้น แล้วทรงแสดงให้เห็นว่า ความปรารถนาเพื่อเกิดในภพใหม่ใดๆภพนั้น ย่อมไม่ถาวรคงที่อยู่ได้เลย แล้วทรงกล่าวประโยคที่เธอเห็นว่าเป็นการทำลายความหวังเสียหมด แต่ก็เป็นความจริงที่ประจักษ์อยู่ในขณะนี้คือ สูงลิ่วไปจนถึงความสว่างไสวอันล้ำเลิศแห่งสวรรค์ มีเกิดแล้วมีดับ จงรู้ไว้เถิดว่าความเป็นไปในอนาคตนั้นแลย่อมดับเสียกระทั่งรัศมีมหาพรหม พระสาวกองค์หนึ่งได้ประกาศแก่เราเหล่าภิกษุณีว่า เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วให้เราเข้าไปเฝ้าถวายอภิวาทคราวละคน เพื่อรับพระพุทธวจนะสำหรับเป็นเครื่องมือใส่ใจภาวนาต่อไปในเบื้องหน้า ส่วนตัวฉันมีอาวุโสน้อยจึงอยู่สุดท้ายแถว เมื่อฉันเข้าไปถวายอภิวาทแทบเบื้องพระบาท พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรมาที่ฉัน รู้สึกว่าแววพระเนตรฉายซึ้ง อ่านเข้าไปในดวงจิต พระองค์ตรัสว่า วาสิฏฐี เราขอให้ภาวนาบทธรรมนี้ไว้ คือ ที่ใดมีความรัก ที่นั้นมีความทุกข์ เท่านั้นหรือพระเจ้าข้า เท่านั้นพอแก่การแล้ว เมื่อข้าพระองค์เข้าใจในพระโอวาทนี้ดีแล้ว จะประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์จาริกไปเฝ้า เพื่อรับพระโอวาทสูงขึ้นไปอีกได้หรือไม่ ถ้าเห็นจำเป็นก็อนุญาต ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จะรู้สึกว่าจำเป็นหรือไม่ ก็พระองค์ไม่ใช่เป็นที่พึ่งของพวกข้าพระองค์ดอกหรือ จงถือเอาตนเป็นที่พึ่ง จงถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งเท่านั้นวาสิฏฐี จงทำในใจซึ่งวจนะของเราให้จงดี ขณะนั้น พระเจ้าแผ่นดินพร้อมด้วยราชบริพารมากมายเข้ามาเฝ้าเป็นการส่งเสด็จพระพุทธเจ้า ส่วนตัวฉันถอยออกไปอยู่ที่ชุมนุมห่างไกลไปทางข้างหลังที่สุด ไม่มีแก่ใจดูเหตุการณ์ที่มีอยู่ต่อไปในเย็นวันนั้น เพราะฉันปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้สึกน้อยใจ ในข้อที่ได้รับพระโอวาทอย่างง่ายๆ ต่ำตื้น ส่วนภิกษุณีได้รับโอวาทที่มีน้ำหนักในการภาวนาดีกว่านี้ก็มีอยู่หลายท่าน แต่มานึกตรองดูให้ซึ้ง ก็ออกจะเห็นว่า พระพุทธเจ้าคงมีพระญาณหยั่งเห็นความในใจของฉันอยู่ จึงประทานอนุศาสน์ข้อนี้ เพื่อกำจัดความรักอันเกรอะกรังใจฉันอยู่จริงๆให้หมดไป สำนึกได้อย่างนี้ก็เกิดมานะที่จะภาวนาธรรมข้อนี้ไว้ให้เจนใจ และเมื่อสามารถรู้แจ้งโอวาทนี้ดีแล้ว จะไปเฝ้าทูลขอข้อปฏิบัติใหม่ให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีกเมื่อไรก็ได้ ฉันตรองเห็นแน่ชัดอย่างนี้ จึงไปส่งเสด็จในวันรุ่งขึ้นเวลาเช้า ได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จออกเดินทางจาริก มีพระสาวกหลายองค์เป็นบริวาร รวมทั้งพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปัฏฐากคอยปฏิบัติ ไม่ห่างไกลด้วยองค์หนึ่ง พระอานนท์องค์นี้เคยมีความกรุณาแก่ฉันเป็นพิเศษมาก ฉันจึงเสียดายด้วย ดูเหมือนจะเสียดายยิ่งไปกว่าพระสารีบุตรเสียอีก อันที่จริงพระสารีบุตรก็ได้เคยช่วยเหลือแสดงข้ออรรถธรรมอันลึกซึ้งให้ฉันฟังเข้าใจได้ง่ายๆ ณ บัดนี้ฉันเป็นอันว่าอยู่ตามลำพังตน และต้องพึ่งตนเอง เมื่อฉันกลับจากบิณฑบาต และกระทำอาหารกิจเสร็จแล้ว ก็ไปสู่ควงไม้ใหญ่กลางทุ่งน้อยในป่า เพื่อถือเอาความวิเวกเจริญภาวนาให้สะดวก ฉันได้ดำเนินการปฏิบัติภาวนาพระโอวาทที่ได้ประทานไว้ ถึงเวลาเย็นกลับสู่ห้องประชุม ให้รู้สึกว่ายังไม่พอใจในผลที่ทำมาตลอดวัน เพราะไม่เข้าใจความหมายในพระพุทธวจนะนั้น วันรุ่งขึ้นอีกวัน ก็ไปประพฤติสมณธรรมเช่นเดียวกัน เมื่อสิ้นเวลากลับสู่ห้อง ตอนนี้ จึงรู้แจ้งในพระพุทธวจนะนั้นว่ามีความมุ่งหมายไว้อย่างไร ฉันเชื่อแน่แก่ใจว่า ได้เดินสู่ทางตรงแห่งสันติสุขแล้ว เพราะได้ข่มความรักความอาลัยที่กลุ้มรุมใจทั้งหมดให้เซาลงแล้ว แต่ที่จริงความรักซึ่งเป็นเจ้าหัวใจหาอะไรมาเปรียบไม่ได้นั้น ไม่ใช่จะยอมหมดหายไปได้ง่ายๆ เมื่อเห็นว่าฉันดำเนินตนอย่างใหม่ มันก็หนีหลบไปอยู่ก้นบึ้งสุดหัวใจชั่วขณะหนึ่ง รอให้จนกว่าจะมีลาดเลาออกมาทำฤทธิ์อีก ความประสงค์ของพระพุทธเจ้าซึ่งทรงรู้แจ้งในข้อนี้คือ รั้งความรักที่ซ่อนเร้นดองหมักในหัวใจออกมาให้เด่น แล้วพยายามประหารมัน ขยี้มัน กำจัดมันให้จงได้ แต่ทีนี้ ครั้นความรักก็ออกมาเด่นจริงแล้ว กลับทำให้อารมณ์ปั่นป่วนรวนเรหนักขึ้นไปได้ ตกลงการที่จะเอาชนะความรักไม่เป็นการกระทำได้ง่ายๆเลย อันข่าวซึ่งไม่นึกคาด คือที่ได้ทราบว่าคนที่รักของฉันหาได้ถูกฆ่าตายไป ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกเดียวกับฉันณบัดนี้ เป็นเวลาที่ได้ทราบมาเกินกว่าครึ่งขวบปีแล้ว อดีตอารมณ์ที่ได้เห็นองคุลิมานว่าเป็นปีศาจขึ้นมาบนลานบ้านก็ผุดขึ้นในมโนวิถีของฉันอีก เห็นความคิดแค้นพยาบาท เห็นองคุลิมานกลายเป็นพระภิกษุ เห็นตัวฉันได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้า บังเกิดความเลื่อมใส เห็นความไม่คงที่แห่งสรรพสิ่งในโลก ซึ่งมีเกิดแล้วก็มีตาย อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล่นมารวดเร็วโดยลำดับ แล้วหวนกลับมาคิดถึงคู่รักที่ยังมีชีวิตในโลกนี้ แต่ว่าอยู่ห่างไกลกัน บทพระธรรมพุทธโอวาทที่ประทานให้ท่องไว้เลยหายไปหมด เขายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้จริงหรือ และเขายังรักเราอยู่หรือไม่หนอ ความผูกใจใฝ่ฝันในปัญหาข้างต้นนี้ ค่อยๆเพิ่มกำลังความรัก ความคิดถึง กลุ้มรุมใจยิ่งขึ้น แล้วก็จืดจางการบำเพ็ญภาวนาลง หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องรัก เลยไม่มีทางบรรลุความเห็นแจ้งซึ่งความดับทุกข์ตามความหมายเดิม อาการรันจวนป่วนปั่นนี้คงไม่ซ่อนเร้นอยู่ภายในใจ น่าจะปรากฏให้เพื่อนภิกษุณีเห็น ถึงกับโพธนากันว่า ภิกษุณีวาสิฏฐี เดิมเป็นภริยาประธานมนตรี ซึ่งพระสารีบุตรผู้เคร่งครัดในพระวินัยสรรเสริญอยู่เนืองๆว่าเป็นผู้มีเชาวน์ปัญญาดี เข้าใจข้ออรรถธรรมอันลึกซึ้งได้ฉับไว บัดนี้สิไม่สามารถยึดหน่วงเอามาตรว่าพระโอวาทเพียงข้อเดียวและง่ายๆ คำครหานี้ทำให้ฉันเกิดความอับอายจนท้อถอยทอดธุระพรหมจรรย์ ในที่สุดก็เหลือที่จะทนทานต่ออาการที่งุ่นง่านใจอยู่อย่างนี้ จบตอนที่สามสิบเก้า